หา กัน บ่ได้ดอก
เพลงที่บอกเราได้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะจากอาจารย์เลเวสโอริโอแล้วกันนะครับ มา เธอลูกเสเฮงฉันเป็นเพียงหลานเก๊กฮวยนะเธอเป็นคนรวยฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเพราะเธอเป็นคนงามและเกินความใฝ่ฝันอยู่เคียงกับฉันนะที่เป็นเดนโท โอ้ยหา กัน
บ่ได้ ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกับฉันและดังดินกับฟ้าดังหงกับกาที่เคียงคู่คุณ
โอ้ยหา กัน
บ่ได้ดอก
โอ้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  เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสดมาเธอขาวหน้านมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองจึงทองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่เธอเจ้าโรงจำนำและเธอเป็นคนดีและฉันนั้นเป็นคนเลวแต่งกันคงเลวไม่มีงานช้า โอ้ยหา กัน
บ่ได้ดอก
โอ้ยหา กันบ่ได้ดอก
พักกันไปได้ในช่วงนี้ครับผมสามชาติโยกกันไปนะฮะ
ชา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 
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับนะนะครับนะผ่านกันไปนะครับในช่วงของรอบหวานกันนะของค่ำคืนนี้กับพวกเรามังเฟสโปรโมชั่นกันด้วยนั่นเองนะครับนะขอบคุณสำหรับทุกท่านเลยขึ้นมาร่วมเปิดฟอร์กันนะสำหรับรอบแรกในช่วงโอกาสตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าได้ทยอยโรยก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีสิทธิ์บัตรนะครับได้จัดจำหน่ายออกไปบ้างแล้วด้วยนั่นเองนะครับยังไงช่วงนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับนะอยากจะซื้อสิทธิ์บัตรนะครับนะจัดจำหน่ายกันอยู่นะครับจุด จำหน่ายเก้าอี้เลยนะครับนะไปสอบถามกันได้เลยนะสอบถามกันได้เลยนะครับนะท่านใดอยากจะให้เราได้อ่านรายนามนะครับนะหรือว่าแนะนำผลงานเพลงกับพวกเรานะครับนะลองไปสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับนั่นเรียกว่าจะได้เป็นการร่วมทำบุญนะครับอีกหนึ่งทางด้วยเองนะครับนอกจากบรรยากาศของการเช่าเก้าอี้และติดพุ่มปัจจัยกันแล้วด้วยนั่นเองนะครับนะก็เพิ่มเติมกันได้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะช่วงถัดไปนะครับมีแนะนำขึ้นมานั่นเองจากทางด้านของป๋าเมินนะครับนะเช่นเคยเลยนะครับเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะป๋าเมินแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแนะนำเป็นเพลงใหม่ขึ้นมาบอกว่าขอฮักเบาอีสานใต้นั่นเองนะครับนะครับนั่นแล้วก็รู้สึกว่าพิเศษให้กับทีมงานเพลินพิษด้วยนะครับจากทางด้านของป๋าเมินนั่นเองนะครับนะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับอันนี้เหมามา2ใบเลยนะจากป๋าเมินนะครับแต่ว่าอีก1ใบรู้สึกจะเป็นแนวของร่วมสมัยนะครับยังไงเดี๋ยวขอจัดทางด้านของลูกทุ่งย้อนยุคให้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรอบแรกอันนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมมาอีก4ใบเลยทีเดียวนะครับนะจากทางด้านของ JQ Mobile นะครับแล้วก็ทางด้านของ Anna Cafe นะครับนะครับนะท่านละ2ใบด้วยกันนะครับขอบคุณด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะอยากจะซื้อสิทธิ์บัตรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับยังเพิ่มเติมกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับสิทธิ์บัตรนะครับนะไปร่วมซื้อกันแล้วก็ส่งสิทธิ์บัตรมาให้กับพวกเราได้เดี๋ยวเราจะได้ประชาสัมพันธ์ให้นะครับนะทั้งบทเพลงที่ท่านอยากจะร่วมสนุกนะหรือว่ารายนามท่านที่ได้ร่วมบริจาคกันด้วยนะครับ อันนี้คือ อ๋อกุญแจรถนะครับกุญแจรถของใครหล่นหายนะครับยังไงเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามได้นะครับบริเวณด้านหลังเวทีนะครับ
ครับผม
อันนี้โอ้โหหลายพวงเลย
ไม่ใช่รถคันเดียว
ไม่ใช่รถคันเดียวนะฮะ
ครับผมมีหลายคันเลย
อ๋อมีการตัดเล็บด้วยให้ตาหนึ่งตัดเล็บก่อน นะครับยังไง ลองตรวจสอบด้วยแล้วกันนะตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับนะท่านใดที่ทำกุญแจรถ น่าจะเป็นรถยนต์ด้วยนะครับนะหล่นหายกันนะครับเดี๋ยวมาติดต่อสอบถามกันด้านหลังแล้วกันนะครับนะมาบอกยี่ห้อรถแล้วกันเนาะเดี๋ยวบอกยี่ห้อรถถูกก็เดี๋ยวจะได้ส่งมอบกันไปนะครับตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานเราได้ส่งไม้ปัจจัยไว้ให้กับน้องๆนางรำทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
น้องๆนางรำไม่ต้องเอาเงินส่วนตัวติดก็ได้นะครับเดี๋ยวให้มิตรนางรำที่ขึ้นมาเต้นนะครับให้มาโค้งกับน้องๆแล้วเดี๋ยวเคยให้เขาร่วมทำบุญนะ
อ่า ครับ
นะครับผ่านไปแป๊บเดียวทำไมมีตังค์ติดแล้ววะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ได้
นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวน้องขอเพิ่มอีกไม้หนึ่งก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะ
อ่า น้องก็ทำบุญได้ไม่เป็นไร อ่า
โอเคแล้วกันนะครับยังไงช่วงนี้ก็เดี๋ยวปล่อยรอบกันต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับรอบตรงนี้นะรอบตรงนี้กันด้วยแล้วกันนะครับนะมีขอมาฮักบ่าวอีสานใต้นะเดี๋ยวรวมๆมาให้แล้วกันในรอบนี้ขอเริ่มจากสโลว์วงกันนะแล้วก็ต่อด้วยฮักบ่าวอีสานใต้ที่ขอขึ้นมานะครับว่าแล้วก็จัดกันให้เลยเรียนเชิญร่วมสนุกได้ทุกท่านทุกคนกันเลยครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ เรียนเชิญเลยครับผมในช่วงนี้นะฮะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะใครได้รับไม้ปัจจัยก็ติดกระตังกันด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ
จ้ะ
เข้าไป
มาเฮ้ย สายันตะวันชายตกแม่ปันเลี่ยมทองมาร้องรำแพนจากที่ละหากินไกลแดน
จากที่ละหากินไกลแดน
แม่ยุงรำแพนรำแคนสวยดี
รำแคนสวยดี
คนพี่นี่มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยติดคนปราณี แม่ฟันทองมาร้องเรียกหา แก้วใจใหญ่มาลืมพี่ จากไปแล้วไม่เห็นนารี
จากไปแล้วไม่เห็นนารี
มาทำให้พี่เฝ้าคอยทุกวันเราระบมหัวใจจะขาดรอ
ระบมหัวใจจะขาดรอ
ต้นลุงและเป็นลุงย้อนใจและไปเที่ยวกันไหนกันและไม่ขนตางอนเชิญแม่ฝันอ่อนมาไปกับพี่อันนี้จานารีคงทำให้พี่ละเมอ ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
จะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าและไม่ฟันเลี่ยมทองรักไม่เล่าและไม่ฟันเลี่ยมทอง
ขอบคุณคุณเพียงจากคุณแม่น้องปอยด้วยกันแล้วกันนะฮะ
สายันตะวันชายตกแม่ฟันเลี่ยมทองมาร้องรำแพนมาจากทิละหากินละไกลแดน
มาจากที่ละหากินไกลแดน
แม่ยุงรำแพนรำแคนสวยดี
รำแคนสวยดี
คุณพี่นี่มันต่ำต้อยเหมือนกระต่ายน้อยติดคนปราณี เมื่อฝันทองมาร้องเรียกหา แก้วจ้าใหญ่มาลืมพี่ จากไปแล้วไม่เห็นนารี
จากไปแล้วไม่เห็นนารี
มาทำให้พี่เฝ้าคอยทุกวันเราระบมหัวใจจะขาดร้อนเราระบมหัวใจจะขาดร้อน ต้นลุงและเป็นลุงยอดใจและไปเที่ยวกันไหนกันและไม่ขนตางอนเชิญแม่ฝันอ่อนมาไปกับพี่อนิจจานารีคงทำให้พี่ละเมอ ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
ส่วนเธอจะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าและไม่ฟันเลี่ยม รักไม่เล่าและไม่ฟันเลี่ยมทอง เล่นขนาดนี้นี่รักหายเลยนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม มาเรามาจ้าจ้า เฮ้ยเฮ้ยมา ช่วงนี้ขอขึ้นมาจัดให้ตามคำขอด้วยแล้วกันนะจ๊ะฮักบ่าวอีสานใต้ครับผม มา ช้ามา
เอ หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบอกอีสานใต้หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบอกอีสานใต้น้องหักเขาจนหมดใจน้องหักเขาจนหมดใจสิเฮ็ดจังได้จะสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนละบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาบอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายนะใจว่าอยากเป็นแฟนกับอายนะเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนนะฮักแต่เห็นเมาค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนนะฮักแต่เห็นเมาค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นน้องว่าภาษาน้ำไอบ่เป็นน้องว่าค่ะแม่น้ำไอบ่เป็นอย่าให้สอนร้องเพลงเพลงกันตรึม เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพระถิ่นเด่นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพระถิ่นเด่นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงร้องกันตึมสาวอีสานเห็นมาร้องกันตึมดังชอบพึมพึมเป็นภาษาคำแม่ ต้องหมดพอแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องหมดของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาอย่าช้าที่ใจแท้จ้องตาใจเต้นจนตับแพ้ผู้บ่าวข้าแม่อีสานใต้ ขอบพระคุณรางวัลที่มอบให้ด้วยนะ กันนะคะ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาจะสาจะได้แท้จ้องตาจะแจ๊จะตักแท้ผู้บ่าวข้าแม่ อีสานจ้า
น้ำค้างเดือนหกต่อเนื่องกันเลยครับผมช่วงนี้ไร่รำสวยงามมาต่อเนื่องเลยจ้า น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับพันไทยรู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้า มันเป็นสัญญาปรารถนาคู่รับรองหากพี่เสนอแล้วเธอและไม่ตอบสนองน้ำค้างคงเป็นน้ำคลองคู่จองจะเป็นคู่จา ของจะกลายเป็นรังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลายเป็นเรือนร้าง ข้าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้าก็เหมือนก้อนดินที่วางอยู่ตามท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับว่าเหมือนแก้วพรังรามเรบนยอดยาคา แม่หยุดน้ำค้างรักนางไม่ปรารถนา ถึงใครจะมองไรค่าอยากได้มาอ้อยคลอ ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลจากป้ายวนด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอารำไว้รำไว้ น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหา เพื่อนมาละช่วยจับกันให้รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้าเหมือนเป็น
สัญญาปรารถนาผู้รับรองหากพี่เสนอแล้วเธอแล้วไม่ตอบสนองน้ำค้างคงเป็นน้ำลองผู้จองจะเป็นผู้จา ห้องจะกลายเป็นรังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่จะกลายเป็นเรือนร้าง ข้าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้าก็เหมือนก้อนดินที่วางอยู่ตามท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้วว่ากว่าเหมือนแก้วพรำพราวเพลบนยอดยาคา แม่หยดน้ำค้างรักนางไม่ปรารถนา ถึงใครจะมองใครค่าอย่างได้มาไว้ครอง
เราเปลี่ยนจังหวะกันบ้างกันแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้อยู่กันในผลงานเพลงงามจริงๆครับงามแท้ๆเจ้า
มองมองตายแล้วยิ่งความอุราเธอสารมองมองน้องอยู่หน้าสบตาหวานหวานสะท้อนหัวใจ งามงามจริงโอ้แม่ยอดหญิงอยากยิงที่ไกล อยากจะยิ้มหัวใจจะทำเช่นไหนในห้องเบาๆตามหน่อยทำหน่อยทำหน่อยแล้วก็แม่น้องเยาใช่ว่าพี่จะมามารบมาเราให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังตาหวานหรือที่บ้านเธอมีคนรอตามตามตามไปนี้จะตามไปทำไม่พอกลัวมาเจอต่อจะมีละน้องได้วิ่งติดแกลตายตายตายเสียแล้วเสียไปต้องตายแน่ๆใครจะเลี้ยวจะแลฉันเงยฉันแงในแค่มองตา เย้
เสียงอะไรอ่ะ
นกหวีด
ม้าตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย
ขอเสียงม้าตัวผู้หน่อย
อ่ะพี่เอิร์ธเลย อันนี้ม้าคนแรงหรือเปล่า มองมองตายแล้วยิ่งพลางรักเธอกันมองมองน้องอยู่หน้าสบตาหวานหวานสะท้อนหัวใจ งามงามจริงโอ้แม่อยากยิงอยากยิงที่ไกล ยามเธอยิ้มหัวใจจะทำเช่นไหนในห้องเบาๆถามหน่อยถามหน่อยถามหน่อยแล้วก็แม่น้องเจ้าใช่ว่าพี่จะมามารบมาเราให้เจ้ารำคาญมีคู่หรือยังตาหวานหรือที่บ้านเธอมีคนรอตามตามตามพี่นี้จะตามไปทำไม่พอกลัวมาเจอต่อจะมีละน้องได้วิ่งตีแกลตายตายตายจะแล้วเสียไปต้องตายแน่ๆใครจะเลี้ยงฉันเลยฉันเงยฉันแงในแค่มองตา
ไปกันต่อนะจ้าในช่วงนี้พา น้องจ้า
กรีริงเรไรกล่อมเพลินไพกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกลิกลุงที่คอควายบอกความหมายมานา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมใครอย่างสาวเมืองป่า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลักครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ รีริงเรไรกล่อมเพลินไพลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกลิ่งกลิกลุงที่คอควายบอกความหมายมานา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมใครอย่างสาวเมืองป่า การพูดการจาก็ค่าแก่พระธาตุแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลักครัวขอจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
ไปกันต่อเลยครับผมในช่วงนี้สามชาติเจ้ากันครับป้า จำมัมแล้ว โยกไปโยกไป มา
จะมา